ใครเป็นซอมบี้เออเฮ้ยเราเป็นซอมบี้พอดี <laughs> แกจงตายเออกัดเข้าไปเรียบร้อยอันนี้อันนี้กล่องนี้ไม่เนียนโอ้ยจะได้สัตว์เลี้ยงอะไรเอ่ยเฮ้ยเต็มเกรดเรียบร้อยมาฟักเลยเพื่อนเอ้ยเอาละครับวันนี้โก้อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Play Together ใช้ชีวิตชิลๆในโลกแห่งอิสระกันในตอนที่สองกันแล้วนะครับผมสำหรับใน part นี้นะครับแม่ก็เรียกได้ว่ากว่าจะได้ทำหลายอาทิตย์กันเลยก่อนที่จะมาถึงใน part ที่สองนี่พี่ก็ได้เล่นเกมนี้นะครับทุกวันเลยนะเรียกได้ว่าตอนนี้สามารถเก็บเงินแล้วก็ซื้อบ้านหลังใหญ่โตด้านหลังตรงนี้กันได้ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะพามาแนะนำบ้านของพี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปตะเวนแถวแถวรอบบ้านกันด้วยมาดูกันว่าการตกแต่งของแต่ละคนนะครับจะเป็นยังไงเอ่ยก่อนที่เราจะเริ่มเล่นก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการพาชมบ้านในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะก่อนอื่นนะครับผมเราแบบว่ากำลังเลี้ยงไข่อยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้าไข่ระดับสูงที่มีโอกาสจะฟักออกมาเป็นสัตว์เลี้ยงระดับหายากนะครับผมนี่เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้กันให้ดูตะแดนโอ้โหสัตว์เลี้ยงของเราก็เรียกได้ว่าฟักออกมาได้แต่เจ้าแมวเหมียว <laughs> แม่ในเกมนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเลี้ยงเป็นน้องแมวนะครับน้องหมูหรือว่าน้องหมานะครับผมรวมถึงเจ้าไก่กันด้วยแต่ไม่รู้ดวงอะไรของพี่ฟักออกมาได้แต่เจ้าแมวเหมียวดูสิไม่ซ้ำลายกันเลยนะเจ้าสัตว์เลี้ยงของเราอยากจะอาบน้ำกันแล้วจริงๆในบ้านของเราก็มีอ่างอาบน้ำนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยมาเปิดบ้านกันในทีหลังละกันตอนนี้เราจะให้ดูตรงนี้กันก่อนนี่ก็จะเป็นบ้านเริ่มต้นนะครับทุกคนจะได้บ้านแบบนี้ เป็นบ้านที่ขนาดเล็กจิ๋วจริงๆแต่เห็นแบบนี้นะครับผมด้านในไม่เล็กอย่างที่คิดขออนุญาตนะครับผมชื่ออะไรเอ่ยไม่รู้โอ้โหคนนี้เฮ้ยแต่งบ้านโคตรเท่ดูสิมีที่นั่งแบบว่ารองรับแขกได้อย่างเยอะอาบน้ำสัตว์เลี้ยงตรงนี้ได้โอ้พอดีเลยขออนุญาตนะครับผมเราจะมาอาบน้ำสัตว์เลี้ยงแล้วก็ฟักไข่ตรงนี้ไปเลยเพราะว่ากำลังจะฟักพอดีขอให้ได้เป็นแบบว่าน้องหมาหน่อยเถอะแม่เจ้าแมวเยอะแล้วจะได้สัตว์เลี้ยงอะไรเอ่ยเฮ้ยเต็มเกรดเรียบร้อยมาฟักเลยเพื่อนเอ้ยโอ้โห luxury หมูน้อยลายน้ำตาลเข้มในที่สุดเราก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาแล้ว <laughs> แม่เป็นหมูที่ไม่ธรรมดานะครับผมเหมือนใส่เสื้อแบบนี้เลยมานี่มานี่อืมนั่งลงได้ด้วยนั่งลงโอเคครับผมยิ่งสัตว์เลี้ยงเป็นระดับหายากนะครับเราก็จะสามารถออกคำสั่งได้อย่างมากมายกันเลยอย่างเช่นตัวนี้นี่เลเวลเต็มปุ๊บจะมีความวิ้งวับเป็นไงหน้าตาบ้องแบวกระโดดโอ้โหออกคำสั่งได้เยอะปังปังเอือเหมือนยิงตาย <laughs> มองตรงนี้ อืม เลี้ยงน้องหมูก่อนละกัน แม่กำลังเห่อตัวใหม่ นี่ก็คือบ้านเริ่มต้น จะมีขนาดที่เป็นประมาณนี้นะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ให้ชมบ้าน เออใช่ ต่อไปก็บ้านกล่องนมละกันนะ นี่ ตอนนี้เราได้สเก็ตบอร์ด จักรยานแล้วก็มีการไปซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาแล้ว ราคาประมาณ สี่พัน สามารถขับได้แบบว่าว่องไวนะครับผม แนะนำเลยสำหรับคันนี้ เหมาะกับผู้เล่นเบื้องต้นปื๊ดๆ เราจะพามาชมบ้านกล่องนมแล้วกันนะตอนนี้ บางคนก็ยังอยู่ในบ้านด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการเยี่ยมชม นี่อาจจะตกใจกันได้ สวัสดีคุณอะไรเนี่ย คุณเจมส์ล่ะอ๋อบ้านกล่องนมก็จะมีขนาดที่น่าจะใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะ อืม เป็นบ้านเรียบๆ ผนังสีสวยงาม มีโต๊ะแล้วก็มีประดับด้วยต้นไม้อีกเล็กน้อย โอเค บ้านนี้ก็เท่านี้ ต่อไปก็จะพามาดูเอ่อบ้านของเราเลยก็ได้นะ นี่ My Home ของข้า เข้าไปเลย บ้านสีแดง สวยงามแน่นอน นี่ผม ก็เป็นรูปโปรไฟล์ของพี่นะงอเป็นไง นี่ก็คือบ้านของพี่เอง เรียกได้ว่าตกแต่งกันจนแบบ แทบจะหมดตัวกันเลยนะ ทั้งวอลเปเปอร์ ทั้งพื้น ทั้งสิ่งต่างๆนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น สามารถเปิดไฟนะครับ แล้วก็มานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ พูดคุยกับเพื่อนๆกันได้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัว นี่มีตู้เย็น สามารถเปิดเอาอาหารออกมากินได้ อย่างเช่นตอนนี้ กินลาเต้ละกัน อืม ดื่มกาแฟกันหน่อย อึกอึกมา นี่ผมกินไปเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟนะครับผม มีแบบว่าเครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็ก๊อกน้ำตรงนี้เปิดได้ด้วย อุปกรณ์ต่างๆก็จะสามารถทำอาหารที่แตกต่างกันได้นะครับผม อย่างเช่นเตานี้ก็ทำซุปเห็ดกับไข่ดาว ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับบาร์เครื่องดื่มนะครับผม แล้วก็ที่โดดเด่นเลยก็คือพี่แบบว่าตกปลาหมึกนะครับ ที่มีมงกุฎมาได้เยอะแยะกันเลยทีเดียว พวกมีมงกุฎก็จะหายากเป็นพิเศษนะครับผม นี่ตกแต่งแบบสวยงามกันไป โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับผม ภูมิใจนำเสนอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮึบกระโดดเปิดไฟก่อนนี้ เพิ่มความสวยงามให้กับบ้านของพี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับให้สัตว์เลี้ยงมานอนหรือว่าอาบน้ำสัตว์เลี้ยงก็ได้ นี่เปิดม่านมาแล้วก็จะเป็นแบบว่าโถส้วมไว้สำหรับนั่งอุนจิ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่สำหรับการล้างมือ อ่า ตัวเตี้ยไปนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีชั้นสำหรับวางผ้าขนหนู แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาอาบน้ำตรงนี้กันได้ อืม สดชื่นที่สุดเลย ชุดก็ไม่ถอด เออใช่ตรงนี้จะมีห้องนอนอยู่ ก็เป็นแบบว่าเรียบๆไม่มีอะไรเลย โอเคนะครับ และนี่ก็คือบ้านของพี่อาตี๋นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าสวยงามดีไม่เอ่ย ไว้จะลองมาจัดปาร์ตี้นะครับ ให้เพื่อนๆทุกๆคนสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ตรงนี้ ก็มีด้วยกันอยู่หลายคนนะครับผมที่เข้ามาเล่นเกมนี้แล้วก็ได้พบเจอกับพี่อาตี๋กันแล้ว ก็เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี นะครับผม อุ๊ยอยากอาบน้ำพอดี อุ้ยตัวเหม็น โอ้พอดีเลยนี่ผม มาอาบน้ำกันหน่อยปึ๊บปรึ๊บเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายโอเคจะว่าไปเดี๋ยวเราลองทำการมาจัดปาร์ตี้กันดีไหมก็จะเป็นการจัดปาร์ตี้ให้ทุกคนนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้กดที่โทรศัพท์แล้วก็ home party เราจะเห็นได้ว่ามีด้วยกันอยู่หลายคนนะครับที่จัดปาร์ตี้ในบ้านจัดไปเลยจะมีใครมาไม่เอ่ยมาเริ่มต้นพูดคุยอืมดูเหมือนว่าเอ้ยมาแล้วสวัสดีจ้า <laughs> มาหลายคนเลยนะเนี่ยอุ้ยทำไมมากันเยอะจริงปกติไม่เยอะขนาดนี้นี่สวัสดีเดี๋ยวเราก็จะกดหัวใจให้กับทุกคนกดไปเลยเราสามารถทำการหรี่ไฟนะครับผมนี่ให้บ้านแบบว่าดูสลัวสลัวสวยงามกันได้อุ๊ยหมูง่วงนอนมาพาหมูมานอนตรงนี้กันก่อนเป็นเกมที่จำลองการใช้ชีวิตอย่างชิลๆจริงๆก็เป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมเล่นด้วยกันมีการตกปลากิจกรรมต่างๆนะครับโหมดซอมบี้เออใช่ลืมเล่นกันให้ดูเลยก็จะเป็นการเล่นซ่อนแอบนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันให้ดูสักนิดหนึ่งสำหรับตอนนี้ไปที่เมืองกันเถอะมาแล้วจ้าช่วงเวลากลางคืนนะครับเราสามารถที่จะเล่นโหมดซอมบี้กันได้ก็จะอยู่ที่ข้างๆแคมปิ้งกันเลยนี่บ้านผีสิงตรงนี้ก็จะเป็นโหมดซ่อนแอบนะครับผมที่เราสามารถปลอมตัวแล้วก็ซ่อนแอบจากเหล่าซอมบี้กันได้เข้าไปร่วมเล่นไวรัสซอมบี้เรียกได้ว่ากิจกรรมอย่างเยอะเกมนี้เอาละจ้านี่ก็คือโอ้โหเป็นด่านที่เรียกได้ว่าหลบโคตรยากเลยนะเพราะว่าสิ่งที่จะแปลงร่างได้มีแค่สองอย่างเท่านั้นใครจะได้เป็นซอมบี้เอ่ยเราจะต้องเป็นคนซ่อนให้ดีนะครับผมหรือว่าเราอาจจะได้เป็นซอมบี้ก็เป็นได้รอแป๊บรอแป๊บเอ้ยอย่ามาเหยียบหัวสิปะโถเอ้ยถ้าเป็นซอมบี้นะจะจกให้ตายเลยโอเคตอนนี้ก็อุ้ยซอมบี้อยู่ทางนู้นอ้าวใจเย็นซอมบี้ม่วง <laughs> แม่ปึ๊บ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 วิ่งหนีก่อนแปลงร่างครับผมระหว่างนี้เราจะเฮ้ยมาเนียนที่ตรงนี้กันดีไหมเอ่ยเออดีเหมือนกันโอ้โหไม่ค่อยจะเนียนเลยแป๊บหนึ่งเฮ้ยหลบออกมาก่อนต้องหาแบบว่าที่ที่ดูดีกันหน่อยเออแถวแถวตรงนี้จัดเรียงร่างกายให้ดีปั๊บปั๊บอ๋อโคตรจะเนียนตอนนี้ก็มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีผู้ซ่อนทั้งหมดเจ็ดคนใครที่โดนซอมบี้ตบนะครับก็จะกลายเป็นซอมบี้ไปด้วยแล้วก็จะต้องตามหาผู้เล่นคนอื่นนะครับทำให้กลายเป็นซอมบี้ให้หมดระหว่างที่ซอมบี้กำลังหาอุ๊ยมีคนโดนจับได้ซอมบี้กลายเป็นสองตัวกันแล้วเราก็จะเริ่มเล่นยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมซอมบี้มีเยอะเราก็มีโอกาสตายสูงแล้วก็จะมีพวกด่านที่เป็นห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็สถานที่ก่อสร้างเฮ้ยเฮ้ยมีคนกำลังมาเฮ้ยอย่ามาทางนี้เฮ้ย โอ้โห อย่ามายุ่ง โอ้โห เอาละสิ เอ้ย รีบไป แม่ ถ้ามันกลายเป็นซอมบี้เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะจำสถานที่ซ่อนเราได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอ้า ไปไหนแล้ว อือหือโดนซอมบี้ไล่ตามไปนู่น โอเค เฮ้ย จะมาอีกแล้ว มา ชอบมีคนมากวน <laughs> อย่ามายุ่งแถวนี้ ไป โอ้โห มันชนเราเฮ้ย ตัวปิวเลย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราจะย้ายที่กันหน่อย เฮ้ย เหลือเวลาประมาณ สิบสาม วิ เฮ้ย แอบมุมนี้ งอโคตรจะแนบเนียน สาม สอง หนึ่ง เย่ เรียบร้อย ซอมบี้มีด้วยกันสี่ตัว เกือบไปแล้ว เฮ้ย เกรียนจริงๆเลยนะ โอเค แล้วก็จะได้เงินกับแต้มสำหรับการเปิดกล่อง นี่ ลองเล่นอีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะ โอ้โห ที่เดิมเลย เดี๋ยวคราวนี้นะครับผม เราอาจจะได้เป็นซอมบี้ก็เป็นได้ ด่านอื่นมีให้เล่นตั้งเยอะ ดันได้มาเป็นด่านเดิม เพื่ออะไรก็ไม่รู้ สาม สอง หนึ่ง อย่า ใครเป็นซอมบี้ เออ เฮ้ย เราเป็นซอมบี้พอดี <laughs> แกจงตาย เออกัดเข้าไป เรียบร้อย ต่อไปก็ตามหาผู้รอดชีวิต ก็จะมีเส้นชีพจรอยู่ที่ ตรงนี้ เอ้ย อันนี้ดูไม่เนียน เอาซะเลย เรียบร้อย ยังมีอีกคนงั้นสินะ หรือว่าจะเป็นตรงนี้เอ่ย เอ้ย อันนี้ อันนี้ กล่องนี้ไม่เนียน โอ้ย แม่ เราจำได้ว่าตรงไหนเป็นแบบไหนนะครับผม ถ้าแบบนี้ ลองกัดแบบสุ่มๆ ไม่โดนนะผม ปะโถเอ้ย หรือว่าจะอยู่บริเวณตรงนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าหาไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราต้องมองกันให้ดี แถวแถวนี้มีไม่เอ่ย มา มีแน่นอนอยู่ตัวหนึ่ง นี่หรือเปล่า อ๋อ เป็นคนที่ไม่แอบซ่อน สงสัยจะไม่อยู่นะครับ เหลือผู้รอดชีวิตอีกสองคน เฮ้ย อยู่แถวนี้ไม่เอ่ย เราเป็นหัวหน้าซอมบี้นะครับตอนนี้ เราจะต้องกัดผู้เล่นคนอื่นให้ตายเกลี้ยงให้หมด รู้สึกว่าเหล่าเพื่อนฝูงจะไปรวมตัวที่ตรงนั้น อาจจะมีแบบว่าแอบซ่อนอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ เหลือเวลาอีกประมาณห้าสิบกว่าวิ เอ้า ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ย เน็ตไม่ค่อยจะดี เคลื่อนที่ไม่ได้ เราต้องหาผู้รอดชีวิตกันให้ได้ คนสุดท้ายอยู่แถวนี้แน่นอน เอะกัดเข้าไป เอ้ย พอดีเลย ปลอมตัวเป็นไม้สีเหลืองฮ่อโคตรโชคดี เย่ โอ้โห ได้เงินอย่างเยอะ สุดยอดไปเลยนะ โอเค ออกก่อนนะตอนนี้ โอ้ย เป็นช่วงเวลาตอนเช้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถมาเล่นโหมดซอมบี้ตรงนี้กันได้ ต้องรอคอยให้เป็นช่วงเวลากลางคืนกันก่อน สำหรับในตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพามาแนะนำร้านค้าต่างๆนะครับ บึนบรืนบึนบรืน เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านที่อ่ามีการขายรถก็จะอยู่ที่ตรงนี้กันเลยอ่าจะเห็นว่ามีรถจอดอยู่ที่ด้านหน้าสองคัน ไปเลยโชว์รูมรถมาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ร้านรถ โอเค คันนี้ก็จะให้เพื่อนๆสามารถขึ้นไปนั่งด้วยได้ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บางคันก็จะมีการเปลี่ยนสีกันได้ด้วยนะ อันนี้ก็คล้ายๆกับบิ๊กไบค์ซูเปอร์ไบค์โอ้โหสีส้ม สีม่วง สีดำ สีแดง น่าจะแรงกว่าสกูตเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า sport car สีขาวนะครับผม คันนี้ก็นั่งได้คนเดียว Formula One มีด้วยกันอยู่หลายสี ใครชื่นชอบก็สามารถจัดไปได้เลย แรงกว่าสกูตเตอร์ของเราอย่างแน่นอน นี่คันนี้ก็เปิดประทุน ราคา ห้าหมื่นสี่พัน มีด้วยกันอยู่ สาม สี ต่อไปก็คันนี้ มารถไอ้น้ำ ห้าร้อยสี่สิบ โอ้ย ราคาแพงเอาเรื่อง ต่อไปก็คันนี้ มินิบลู อืม ขับเท่ๆกันไป นี่คันนี้ยอดนิยมแน่นอน หกหมื่นเจ็ดพัน โอ้โห มีอยู่หมื่นเดียว ความหรูหราของรถเปิดประทุน ขับเร็วแน่นอน แม่สกูตเตอร์ นี่ไง ที่เราซื้อกันไป ถ้าเป็นสีเหลืองจะ หกพัน แล้วก็ โอ้โห แต่ละสี ราคาไม่เท่ากันนะ เลือกของถูกไว้ก่อน <laughs> แล้วก็รถแบบว่า basic basic รถยนต์คันนี้ มีสีเหลืองกับสีดำ รถเก๋งคลาสสิก และนี่ก็คือร้านรถในเกมนี้ป่ะ ออกกันก่อน เอาละสถานที่ต่อไปที่อยากจะมาแนะนำแฟชั่นมอลล์ร้านเสื้อผ้านั่นเอง มาแล้วจ้า ที่แห่งนี้ โอ้โห เราสามารถทำการลองมาแต่งเสื้อผ้ากันได้นะครับผม ไหนดูสิ ว้าบ สามพันนะ เราก็สามารถลองแต่งแล้วก็ค่อยจ่ายเงินที่หลังกันได้ อุ้ย สามพัน กับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เพชร รองเท้าก็มีให้เลือกแบบหลากหลายนะครับ นี่ two-tone สองสีก็มี เอาละ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋านะครับผม หรือใครที่ไม่สะดวกในการเข้ามาช้อปปิ้งตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปิดโทรศัพท์แล้วก็ไปที่ร้าน costume ได้เลย ในโทรศัพท์ก็จะมีให้เลือกเยอะกว่านี้นะ พาไปดูชั้นบนกันหน่อย บรืนบรืนนี่ร้านทรงผมอ้ออยากลองอะไรก็จัดไปเลยหุ้ยใส่หมวกอันนี้อยู่ มองไม่ค่อยจะเห็น เอาเป็นว่าตรงนี้ก็จะมีขายหน้าตากับทรงผมแบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพวกชุดยูนิฟอร์ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกชุดเซ็ต อย่างเช่นแบบนี้ โอ้โหยชุดดับเพลิง นี่ชุดนักเรียน โอ้โหยชุดร้านขายสัตว์เลี้ยง ใครอยากจะเป็นอะไรก็สามารถมาจัดที่ตรงนี้กันได้เลยนะ ชุด maid ก็มีด้วย น่ารักกันเลยทีเดียว ต่อไปก็เป็นที่ตรงนี้ข้างๆกัน อ่า ก็จะเป็นพวกหมวกประดับนะครับผมอ๋อดูสิ อะไรวะเนี่ย พระอาทิตย์ <laughs> มีแว่น มีหนวดอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมด เกมแต่งตัวที่แท้จริง โอเค เราก็จบกับที่ตรงนี้ไปก่อน ต่อไปก็ข้างๆตรงนี้ นี่ก็จะเป็นที่สำหรับการขายเฟอร์นิเจอร์ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราเดินอยู่ในพวก Index หรือว่า เอส บี Furniture อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผม เราก็จะได้เห็นพวกเฟอร์นิเจอร์แบบว่าขนาดที่แท้จริงนะครับ ก่อนที่จะมาตัดสินใจซื้อเข้ามาในบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งแบบว่าเป็นห้องเรียนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลานเต้น มา ใครชอบแบบไหนลองจัดกันได้ เครื่องพ่นควัน ใครที่ชอบแบบว่าโซนคาเฟ่ก็แบบนี้เลย ลองดูรูปแบบแล้วก็จัดตามนี้ก็ได้นะ โอเค เราก็มาออกจากที่นี่กันเถอะ สถานที่สุดท้ายที่อยากจะแนะนำที่สำหรับการช้อปปิ้งพวกวัตถุดิบต่างๆในการทำอาหารนะครับผม มาที่ข้างร้านพิซซ่ากันเลย แล้วก็จะเป็นที่ตรงนี้ ลองเข้ากันดู มาแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตหน้าตาแบบว่าคุ้นเคยกันดีนะ สำหรับที่ตรงนี้ก็จะมีการขายแบบว่าพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับผม หรือว่าเป็นพวกรถเข็นแบบนี้กันด้วย รถเข็นอันนี้ก็สามารถให้เพื่อนของเรานั่งรถเข็นแล้วก็เราพาเข็นไปได้ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกม Play Together ที่พี่มาแนะนำในวันนี้ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ถ้าว่างๆเจอกันในเกมก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะครับผม ในคราวหน้าเราจะมาทำอะไรนั้น รอดูกันได้เลย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ